ใกล้เปิดเทอมแบบนี้นะครับองค์กรหน่วยงานผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะครับก็จะมีเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะครับอย่างล่าสุดครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจเขาได้ร่วมกับองค์กรผู้สนับสนุนนะครับมีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาของสมาชิกสมาคมในโครงการทุนการศึกษาบุตรธิดาประจำปีการศึกษา 2567 นะครับมีการมอบกันเนี่ยรวม 67 ทุนด้วยกัน ปีนี้ก็จัดต่อเนื่องมาถึงเป็นปีที่ 47 แล้วนะครับ ทางสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจครับเขาร่วมกับองค์กรผู้สนับสนุนบริษัทชั้นนำหลายบริษัทนะฮะจัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาของสมาชิกสมาคมในโครงการทุนการศึกษาบุตรธิดาประจำปี 2567 นะครับมอบกันทุนละ 6,000 บาท 67 ทุนด้วยกันครับแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลเนี่ย 6 คน ชั้นประถมศึกษา 33 คนนะครับมัธยมศึกษาอีก 28 คนนะครับซึ่งทางสมาคมเองได้เปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านของคุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจนะครับบอกว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทางสมาคมจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนให้แก่บุตรธิดาของครอบครัวคนข่าวในยุคที่ค่าครองชีพปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลต่อรายได้ผู้ปกครองที่ต้องแบกรับเพิ่มขึ้นและยังช่วยให้เด็กเยาวชนของชาติเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อสังคมในการตั้งใจเรียนและเรียนรู้ในการเป็นผู้ให้ต่อไปในอนาคตพร้อมกันนี้ยังได้ฝากขอบคุณถึงบรรดาผู้สนับสนุนภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับอนาคตของชาติในวันนี้ด้วยครับ
อาจ